แฉอีก สาวแช่งตกอเวจีปอยเปตกรีดร้องตบหน้ารปภห้างย่านอ่อนนุชจากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ โพสต์ฝากเตือนภัยไรเดอร์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งสั่งพิซซ่า โดยทำเป็นสแกนจ่ายเงิน แล้วก็เดินหนีเข้าคอนโด แต่ไรเดอร์ไหวตัวทันรีบเดินไปขวางไว้พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอแล้วนำมาโพสต์ โดยในคลิปค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะแต่งตัวดูดีมีฐานะ ในมือถือพิซซ่าสองถาด ผู้หญิงคนดังกล่าวพูดทำนองว่าคุกเข่าแล้วกราบ แล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ พร้อมแช่งให้ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติ ชั่วนิดนิรันดร์ทำให้ไรเดอร์ถึงกับงงทำอะไรไม่ถูก ล่าสุดค่ะมีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปคาดว่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เสนอข่าวไป โดยผู้ใช้ TikTok ระบุข้อความว่าไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันกับที่สั่งพิซซ่าหรือเปล่า แต่เสียงเนี่ยเหมือนกันเลยอยู่แถวอ่อนนุชค่ะ ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่รปภห้างย่านอ่อนนุชวิ่งหนีผู้หญิงคนหนึ่งโดยคนถ่ายคลิปก็ได้เอาอีโมจิปิดหน้าไว้ เห็นเพียงรองเท้าที่มีไข่มุก สิบหก เม็ดเท่านั้น หญิงคนดังกล่าวตะโกนเสียงดังว่าวอดวายวอดวายมึงกล้าลองดีกับกูเหรอ พร้อมกับกรีดร้องออกมาด้วยความโหยหวนน่าขนลุกทำเอาคนบริเวณนั้นตกใจไปตามๆกัน ลุงสวัยผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็กล่าวว่าเขาเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาเดินซื้ออาหารในศูนย์การค้าแห่งนี้บ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งที่มาก็เหมือนคนปกติทั่วไป มาเดินเล่นซื้อของแต่ดูท่าทางเงียบๆลักษณะเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งผู้หญิงรายดังกล่าวค่ะ เดินมาที่บริเวณศูนย์อาหาร ตอนนั้นเนี่ยมีเด็กๆนักศึกษานั่งทานข้าวกันเป็นจำนวนมาก แล้วเธอก็ได้ตะโกนเสียงดังไปทั่วศูนย์อาหาร แล้วพูดทำนองสาปแช่งคนอื่นให้ตกนรกอเวจี พร้อมด่าให้ไปเป็นโรคเอดส์ทำให้เด็กนักเรียนที่นั่งทานอาหารอยู่วิ่งหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าก็วิ่งหนีด้วยเช่นกัน ต่อมาค่ะมีรปภเข้ามาห้ามปราม โดยแจ้งว่าไม่ให้ส่งเสียงดัง แต่เจ้าหน้าที่กลับถูกตบหน้า โชคดีที่หลบทัน เจ้าหน้าที่ของอาคารก็รีบมาห้ามปราม เชิญตัวออกนอกพื้นที่ ส่วนตัวแล้วมองว่าอาจจะเป็นอาการผิดปกติของระบบสมอง เนื่องจากรู้มาว่าคอนโดที่ผู้หญิงคนดังกล่าวอยู่ก็เป็นคอนโดหรู น่าจะค่อนข้างมีฐานะ คนในคอนโดก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยชอบโวยวายบ่อยครั้ง แต่ยังไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ ก็อยากจะให้ทางญาติเนี่ยนำตัวไปรักษา เพราะว่ากลัวว่าอาจจะเกิดอันตรายกับผู้อื่นได้ค่ะ